สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศิลบทเรื่องเล่า คลิปนี้ก็เป็นตำนานสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Thunderbird อ่า Thunderbird ก็ตรงตัวเลยนะ นกสายฟ้าในตำนานของพวกอินเดียนแดงนะฮะ แล้วใน Fantastic Beast ภาคแรกเนี่ยก็เป็นตัวละครสำคัญมากที่นิวสกาแมนเดอร์เลี้ยงเอาไว้ชื่อแฟรงค์นะฮะ ในตำราสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ของนิวสกาแมนเดอร์เนี่ยเขาระบุว่ากระทรวงเวทมนต์จัดให้อยู่ในคลาส X สี่ ตัว เป็นญาติห่างๆกับนกฟินิกซ์นะครับถิ่นกำเนิดของ Thunderbird เนี่ยอยู่ในอเมริกาเหนือ และก็พบมากที่สุดในรัฐแอริโซนา เมื่อมันโตเต็มวัยก็จะมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ สามารถสร้างพายุขนาดบินได้ด้วย Thunderbird เนี่ยเป็นสัตว์ที่ไวต่ออันตรายเหนือธรรมชาติมาก ไม้กายสิทธิ์ที่มาจากแกนของพวกมันเนี่ยจะยิงคำสาปออกมาล่วงหน้าด้วย ในโรงเรียนเวทมนต์คาถาพ่อมดแม่มดเนี่ยก็มีอยู่โรงเรียนหนึ่งชื่อว่า Ilvermorny เขาก็ตั้งชื่อบ้านว่า Thunderbird เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับฮอกวอตส์อ่ะที่ตั้งแบบบ้านกริฟฟินดอร์บ้านเรเวนคลอบ้านฮัฟเฟิลพัฟนะฮะ Thunderbird สามารถเปลี่ยนสีขนได้ถ้าหากมันเรียกพายุ แล้วก็เปลี่ยนจากสีทองเป็นสีน้ำเงินของสายฟ้าได้ด้วย หรือก็อาจจะเป็นสีเทาบ้าง สีเงินบ้าง สีขาวบ้างนะฮะ หรือว่าบางทีก็เป็นสีกรมท่าแล้วถ้าเกิดว่ามันรู้สึกถึงอันตรายเนี่ย มันก็จะกระพือปีกสร้างพายุแล้วก็สายฟ้าได้ด้วย ต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย มาดามเซราฟีนาพิคเคอรีประธานสภาหญิงแห่งสภาเวทมนต์ก็ประกาศให้ Thunderbird เนี่ยเป็นสายพันธุ์สัตว์วิเศษที่ต้องอนุรักษ์ไว้ แล้วการคุ้มครองนี้ก็ขยายผลไปถึงสัตว์วิเศษในอเมริกาเหนือทั้งหมดนะครับ ชนพื้นเมืองในอเมริกาเหนือเนี่ยเขาบอกว่า Thunderbird เป็นจิตวิญญาณของสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุด เขาเชื่อกันว่า Thunderbird เนี่ยสูงถึง แปด เมตร เขาก็เลยทำรูปนกที่เรียกว่าโทเทมเนี่ยเอาไว้เป็นเสาอินเดียนแดงนะครับ ปีกของ Thunderbird สามารถสร้างอัศนีบาตได้ แววตาของมันก็จะลุกเหมือนเปลวไฟ แล้วก็จะมีประกายสายฟ้าแลบออกมาด้วย บางคนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าแสงอาทิตย์สะท้อนดวงตาของมันนะฮะ ก็เลยเกิดเป็นฟ้าแลบขึ้นมา มันแข็งแกร่งขนาดที่ว่าสามารถโฉบปลาวาฬมากินเป็นอาหารเหมือนกับนกอินทรีที่กำลังโฉบกินปลาตัวเล็ก บ้างก็บอกว่า Thunderbird เนี่ยอาศัยบนภูเขาลอยฟ้าห่างไกล หรือว่าบางทีก็บอกว่าอยู่บนฟ้าอยู่บนสวรรค์บนก้อนเมฆนะครับ มันก็จะเอาเนื้อปลาวาฬมาเก็บไว้ใต้ธารน้ำแข็งของเขาโอลิมปิก ซึ่งอยู่ส่วนลึกของถ้ำน้ำแข็งที่มันซ่อนเอาไว้ Thunderbird สามารถบันดาลให้เกิดพายุหมุนก็ได้ ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง แล้วก็สายฟ้าที่รุนแรงได้ การกระพือปีกของ Thunderbird ช่วยบันดาลฝนความชุ่มชื้นทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์เจริญงอกงามได้ เห็นฝีมือเทพขนาดนี้นะครับ จริงๆแล้ว Thunderbird เนี่ยเป็นจิตวิญญาณหรือว่าสปิริตที่มีความเมตตาสูงมาก ถ้าเกิดว่ามนุษย์ที่เป็นคนดีเดือดร้อนแล้วก็ มันก็จะลงมาช่วยเหลือ บางครั้งก็ช่วยชี้นำให้สามารถหาอาหารยามขาดแคลนได้ ปราบคนพาลอภิบาลคนดีประมาณนี้นะครับ คือหน้าที่ของ Thunderbird ความเชื่อของ Thunderbird เนี่ยเกิดมาจากชนเผ่าที่เชื่อพวก totemism totemism ก็คือจิตวิญญาณสัตว์ระดับสูงในธรรมชาตินะฮะ มาจากการที่มนุษย์เห็นทอร์นาโดบ้าง ฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนฟ้าคะนองเนี่ย และชาวอินเดียนแดงเนี่ยค่อนข้างผูกพันกับสัตว์ตระกูลนก พวกนกเหยี่ยวนกอินทรีนี่แหละ เขาก็เลยจินตนาการว่า อ๋อ เป็นเพราะ Thunderbird นี่แหละกระพือปีกนะครับทำให้เกิดลมฝน ฟ้าผ่าฟ้าร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย Thunderbird ก็เลยเป็นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานะฮะ นักวิชาการบางท่านก็สันนิษฐานว่า อาจจะมาจากตัวเทอโรซอร์ก็ได้ ก่อนที่จะวิวัฒนาการเป็นนกที่มีขนในปัจจุบัน อีกสมมติฐานหนึ่งก็คาดว่ามันก็อาจจะมีต้นแบบมาจากแร้งแคลิฟอร์เนียที่ใกล้สูญพันธุ์ไปแล้ว ในตำนานอินเดียนแดงชนเผ่าแองกอนเควนทางตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกาเนี่ยเขาเชื่อว่า Thunderbird ปกครองท้องฟ้าก็เป็นธาตุลม ส่วนบาดาลปกครองโดยเสือดำชื่อว่ามิชิเปชูคุมท้องน้ำแล้วก็ทะเลสาบนะก็เป็นธาตุน้ำทั้งหมดนะครับ ในตำนานของชนเผ่าโอจิบเว่เขาบอกว่า Thunderbird ได้สู้กับพญางูมีเขาจากโลกใต้พิภพแล้วก็ลงโทษมนุษย์ที่ละเมิดศีลธรรมจริยธรรมด้วย Thunderbird จะอาศัยในทิศทั้งสี่จะมากับเหล่านกในฤดูใบไม้ผลิเมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันก็จะอพยพไปทางใต้ และพวกงูมีเขาเนี่ยจะขึ้นมาแทนตอนฤดูหนาว เป็นวัฏจักรของฤดูกาลในหนึ่งปีเช่นนี้เรื่อยไปนะครับส่วนเรื่องเล่าของเมโนมินีเนี่ยเขาบอกว่า Thunderbird คอยปราบพญาอสรพิษที่มีเขานามว่ามิซิคิโนบิเพื่อไม่ให้มันกลืนกินมนุษยชาติ ตัว Thunderbird เนี่ยก็เหมือนผู้ส่งสารของสุริยเทพอีกด้วย Thunderbird ก็เป็นต้นแบบของ Thunder ที่เป็นโปเกมอนในตำนานนะฮะถามว่า Thunderbird มีจริงหรือเปล่า เอาจริงๆมันก็เป็นแค่เรื่องเล่านะฮะมันเป็นศาสนาที่เกิดจากความกลัว พวกฟ้าร้องฟ้าผ่าพายุทอร์นาโด แล้วก็จินตนาการมาเป็นนกยักษ์สายฟ้า ในประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีผู้กล่าวอ้างว่าเฮ้ยฉันเจอสัตว์ประหลาดพวกนี้อยู่นะ แต่ว่าหลักฐานเนี่ยก็ยังดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกรูปตัดต่อบ้าง จะเป็นรูปไดโนเสาร์บ้างอะไรพวกนี้แหละ ในอเมริกาเนี่ยก็มีคนอ้างว่าเห็นนกใหญ่นะฮะตัวเท่าเครื่องบินบ่อยครั้ง เช่นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็เจอนกยักษ์คล้ายกับ Thunderbird ริมแม่น้ำจากการเห็นเงายักษ์ที่กำลังบินเคลื่อนผ่านผิวน้ำ แล้วพวกเขาก็ต้องตกใจว่าเฮ้ยเจอนกยักษ์ขึ้นมานะครับ แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็จะมีเด็กสามคนจากรัฐอิลลินอยส์เขาบอกว่าเจอนกยักษ์สองตัวไล่พวกเขามา มีตัวหนึ่งเนี่ยใช้กรงเล็บจับตัวเพื่อนเขาเข้าไปถึงสองฟุต แต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยดิ้นสุดแรง มันก็เลยปล่อยร่วงลงพื้นนะฮะ ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าไอเด็กพวกนี้รู้ได้ไงว่าสองฟุต คือจำเลขได้เลยหรือว่าสูงขึ้นสองฟุตนะ อันนี้สิน่าสงสัยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็ตรวจสอบพื้นที่ เขาก็พบเป็นรอยเท้าแปลกๆยาวสองนิ้วที่ห่างไปจากบริเวณนั้นครึ่งไมล์แต่ก็ไม่มีใครให้ความสำคัญกับคดีนี้มากเท่าไหร่นะฮะ แล้วในปี สองพัน ก็มีคนอ้างว่าเห็นนกยักษ์ที่มีปีกยาว สิบห้า ฟุต ลำตัวยาวถึง ห้า ฟุต เรื่องของ Thunderbird มักไปโผล่สารคดีแนวสัตว์ประหลาดอยู่บ่อยครั้งนะฮะ เรื่องราวของ Thunderbird เนี่ยก็ไม่มีหลักฐานนะครับว่ามีอยู่จริง นอกจากจินตนาการของชนเผ่าอินเดียนแดงพื้นเมืองเท่านั้น แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องพญานกยักษ์กับพญางูนะก็มีหลายชนชาติที่เชื่อแบบนี้นะครับ นกเนี่ยก็แสดงถึงฤดูใบไม้ผลิ พญางูก็แสดงถึงฤดูหนาว มันก็คล้ายกับความเชื่อพญาครุฑพญานาคบ้านเราอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องราวของ Thunderbird ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความล่าสุดได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ